สบายดีพี่น้องมันกันมื้อนี้ กันมา ไปเก็บเห็ดปวกอันเขีย
ปวก เห็ดปวก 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 นี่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 กำลังจีนี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ นี่นี่ นี่ พี่น้อง บ่ได้ไปหากินไกลเนาะมื้อนี้อยู่หัวเถียงเจ้าของ ทุกคนสินำเบิ่งเด้อ พี่บ่าวปิงบ่าวปิงมาทางนี้บ่าวปิง
โอ้มีแต่ดอกใหญ่พี่น้อง บ่ได้เกิดไกลเห็ดปวกหาบ่ไกลๆ เกิดอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้โห
เดี๋ยวเราสิลงมือเอาเลยเนาะ
ขึ้นไป เอาตามพาเพลิน
เอากระตาให้แม่ไป ลูกก็สิเก็บบ่เอาเก็บ
โอ้ลูกข่อยก็เก็บเป็น แล้วก็ตาลูก โอ้เป็นนะสองมือมือซ้าย อย่าเหยียบเหยียบระวังเหยียบเห็ดนี่ เออ
เอากระตาไปลูก
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
ดอกไง
เอามาลูกเอามา
นี่พายเลย
น้องพายกระตาให้แม่ด้วย กระตาให้ลูกสาวเนาะ สามคนนั่งนะพี่น้อง
คุณนะ เอาไปแล้ว
เก็บเก็บเก็บมาจอมขวัญ
สวัสดีน้อง
เออ
วันเต็มเด้อ
บอกกับพี่น้องเพิ่นแน่ลูกสบายดีพี่น้องเก็บเห็ดปวกกับแม่ข่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
สวัสดีน้อง เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อลูก
ใช่มันออกว่ะ ฮะ มัน มันบ่ออก เขา ไกลไกล ไกล ไกลนี่ จักก็ไกล
เอาเลยเด้อพี่น้อง
ระวังเหยียบเห็ดลูก
เจ็บเพชร
นี่นี่นี่
บ่
มาทำไมวะ
ไหนทำไง ทำไง นี่
แล้วลูกอย่าเหยียบเลย
หัน
อ่ะลูกเอาเก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ
โอ้ย อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
ของไงอ่ะ
ไป ไป แวะ
ย่างไปอีก ข้ามห้วยไปเลย
ข้ามห้วยไปพุ่น ข้ามห้วยไปพุ่น ข้ามห้วยไป เออ ไปซะ มาดักน้ำเอา
ข้ามหัวไป
ซื้องัวบ่ เออ ไปเบิ่งในยักษ์ตัวหากเอามา เมื่อคืนแหละ
ไป ไป
เออ กำลังถ่ายคลิปเก็บให้กู แก้ว
กำลังเหยียบนี่
โอ้ย นี่ย่างลัดข้ามห้วยไปนี่
ได้เปล่า
สู้ๆ ไปอยู่ เจ้าแนมมือข่อยซื้อไปเป็นแม่นโลดนาเรา
อ่า นั่นเปิดเลย
เออ ข้ามห้วยไป
นี่ นี่
เออ ข้ามห้วยไปให้แม่นโลด
พยายามเนาะ ก็ตก พยายามด้วยนะ
งัวเจ้าบ่ งัวเจ้าบ่
จะเปิดหน่อยหนึ่ง
นี่ เออ เออ เข้าโรงเรียนแล้วจุดที่นู่น เออ ออกกำลังกายไปก็ได้ ดังกรอบอยู่บ่ โอเค ไป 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 โอ้ ได้อะ โอ้ย ได้อะ อยู่เฮ็ดหยัง เก็บเลยสาวจอม ย่อง
ระวังลูก อย่าเหยียบ หยุด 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 เฮ้ย อย่าดึงมัน อย่าดึงมัน พี่มาเอาตัวนี้แม่ตีนให้
เอาไปเลย เอ้า มีบอล
มาพี่น้อง
หอมเนาะ
หอมเนาะ เด้ พี่น้อง เบิ่งดู น้องจอม ให้น้องเบิ่งดู เห็ดเจ้า เด้ โอ้ มันดอกใหญ่แท้ เจ้าเก็บเองวะ เจ้าเก็บเองวะ เก่งเลย มีกระต่าลูก
ปักอีกค่ะ จบคลิปมื้อนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้
ลา
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เลย